สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมช่วงรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทุกท่านนะครับพี่น้องครับเรื่องเล่าจากอัลกุรอานในตอนที่ผ่านมานะครับ ผมได้นำเรียนกับพี่น้องถึงตอนที่นบีมูซานะครับกับคีเดสได้พบเจอกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะปรับทัศนคติของนบีมูซานะครับว่าการที่นบีมูซาไม่พาดพิงความรู้อิลมูไปที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับ ก็อัลลอฮฺก็ทรงเขาเรียกปรับทัศนคติสอนนะครับให้รู้ว่าอันใดก็ตามที่อัลลอฮ์ไม่รู้นบีมูซาก็รู้ไม่ได้ก็เลยให้ไปเจอกับคีเดสนะครับคีเดสก็อัลลอฮ์ก็สอนวะฮีให้รู้ของล่วงหน้านะ เพื่อที่จะให้สองคนเนี่ยนะครับให้คีเดสเนี่ยมาสอนแล้วก็ให้นบีมูซาเนี่ยก็ได้รู้แล้วก็สำรวมตัวว่าถ้าสิ่งใดที่อัลลอฮ์ยังไม่รู้เนี่ยไม่รู้ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นนะเป็นเรื่องของอนาคตเนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้คนที่ รู้เนี่ยให้รู้เนี่ยมาบอกกับนบีมูซาว่านบีมูซาก็จะได้รู้ว่าของในอนาคตที่อัลลอฮ์ไม่บอกเนี่ยนะอัลลอฮ์ยังไม่นบีมูซารู้นบีมูซาก็ไม่รู้แต่พระองค์ไปทรงบอกอีกคนหนึ่งเพื่อที่จะให้รู้ว่า อย่าคิดว่าทุกอย่างความรู้ทั้งทุกอย่างนั้นมันสรุปอยู่ว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันหมดแล้วไม่มีใครที่รู้เท่ากันแล้วนะครับแล้วผมก็ได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับว่าให้พวกเราทุกคนเวลาอยู่ในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการนะซีฮะห์ตัวของผมเองนะครับหรือพี่น้องท่านอื่นๆก็ตามนะครับเวลาเราพูดอะไรนะเราอย่าฟันธงลงเข็มไปว่าเราคนเดียวอิลมูของเราวิชาการของเรานั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับ เรารู้เนี่ยหมดแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ในกรณีอย่างนี้นะส่วนพี่น้องที่มีความรู้นะครับครูบาอาจารย์ที่มีความชำนาญการสันทัดกรณีในเรื่องใดก็ตามอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องก็รู้นะครับอันนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดประทานให้แต่ในความเป็นจริงแล้วโดยมารยาทก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงสอนให้เรานั้นรู้และที่เรารู้นั้นก็คือส่วนหนึ่ง นะครับส่วนสิ่งที่พระองค์ยังไม่ทรงประสงค์ให้เรารู้เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เช่นเดียวกันกับเรื่องของนบีมูซากับคีเดสนั่นเองนะครับนี่คือบทเรียนที่ เราได้รับนะครับว่าเราก็ควรจะเป็นผู้ที่สำรวมตัวกับความรู้พี่น้องครับสิ่งนี้เนี่ยผมอยากนำเรียนกับพี่น้องนะว่าทำไมอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนเนี่ยนะสอนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอัลลอฮฺสอนยังไงรู้ไหมอัลลอฮฺบอกว่ากุล นะมุฮัมมัดจงกล่าวอย่างนี้สิร็อบบิซิดนีอิลมาหรือว่ากุลร็อบบิซิดนีอิลมาเวลาเราอ่านนะครับ มุฮัมมัดจงอ่านอย่างนี้นะจงพูดอย่างนี้นะพูดว่ายังไงล่ะโอ้อัลลอฮ์จ๋าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเพิ่มพูนวิชาความรู้ให้กับฉันนบีมุฮัมมัดนะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ อัลลอฮ์ยังใช้ให้นบีเนี่ยขอดุอาให้อัลลอฮ์เพิ่มพูนความรู้เพื่อที่จะไม่ให้นบีนั้นเป็นผู้ที่อะไรเหลือง นะเป็นหนึ่งเลยเนี่ยก็คือให้รู้เอาไว้ว่าความรู้นั้นมันมีอัลลอฮ์ให้รู้อัลลอฮ์จะเพิ่มให้ ตามที่พระองค์ทรงปรารถนา ทั้งที่อัลลอฮ์เนี่ยนบีอัลลอฮ์ต้องการให้นบีรู้เรื่องอะไรอัลลอฮ์ก็วะฮีมาให้ยิบรีนเอามาบอก หลายอายะห์เลยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าเอาไว้ฟังว่ายัสอาลูนะกะ มุฮัมมัดพวกเขาจะมาถามเจ้านะ ถ้าพี่น้องอ่านอัลกุรอานพี่น้องจะสังเกตนะครับยัสอาลูนะกะอานิรรูฮิกุลิรรูฮุมินอัมริร็อบบีมุฮัมมัดเดี๋ยวจะมีนะพวกเขาจะมาถามเจ้าถึงเรื่องของวิญญาณนะกุลิรรูฮุมินอัมริร็อบบีมุฮัมมัดประกาศไปเลยนะว่าเรื่องวิญญาณเป็นเรื่องของพระเจ้าของฉัน วะมาอูตีตุมมินัลอิลมีอิลลากอลีลาไม่มีใครหรอกที่จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณเนี่ยนอกเสียจากเล็กน้อยเท่านั้น อัลลอฮ์วะฮี พอเวลาอัลลอฮ์อยากให้นบีรู้เรื่องอะไรอัลลอฮ์ก็จะบอก นะวะยัสอาลูนะกะอานินมาฮีดิมุฮัมมัดพวกเขาจะมาถามเจ้าถึงเรื่องผู้หญิงที่มีเลือดประจำเดือนนะกุลฮุวะอาดามุฮัมมัดประกาศไปเลยว่าเลือดประจำเดือนเนี่ยนะเป็นอันตรายนะฟะอัตซิลุนนิซาให้แยกนะให้อะไรให้แยกให้ห่างไกลนะไม่ได้แปลว่าให้ถือ เขาเรียกหอบเสื่อหอบหมอนพอเมียภรรยานะครับมีเลือดประจำเดือนมีรอบเดือนมาแล้วให้หอบเสื่อหอบหมอนไปนอนคนละห้องเปล่า เอะติซาลในที่นี้ก็คือว่าอะไรให้ห่างไกลจากการที่เราจะไปนอนร่วมหลับนอน เห็นไหมครับ อัลลอฮ์ก็ให้นบีมาบอกเพราะฉะนั้นหากพี่น้องอ่านยัสอาลูนะกะอานินยาตามามุฮัมมัดพวกเขาจะถามเจ้าถึงเรื่องเด็กกำพร้านะยัสอาลูนะกะอานินอาฮิลละติกุลฮิยมาวากีตุลินนาสมุฮัมมัดพวกเขาจะถามเจ้าถึงเรื่องของจันเสี้ยวนะมุฮัมมัดประกาศไปเลยนะว่ามันเป็นเรื่องจันเสี้ยวนั้นเป็นเรื่องกำหนดการในการทำอิบาดะห์กำหนดเวลาในการทำอิบาดะห์เวลาขึ้นเดือนใหม่ขึ้นเดือนใหม่เปลี่ยนเดือนเนี่ยนะครับต้องดูอะไรดูจันเสี้ยว นะครับแล้วเราก็จะนับวันที่1ของเดือนต่อไป นะครับวันที่29เดือนซุลกอดะห์ก็ดูเดือนวันที่29ของเดือนรอมฎอนก็ดูเดือนนะครับ อันนี้ ทุกเรื่องที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องเนี่ยนะครับต้องการที่จะบอกกับพี่น้องว่าอัลลอฮ์ต้องการให้นบีรู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่อัลลอฮ์วะฮีให้รู้ทั้งหมด อยากจะให้นบีรู้เรื่องเลือดประจำเดือนอยากจะให้นบีรู้เรื่องของจิตวิญญาณอยากให้นบีรู้ถึงเรื่องจันเสี้ยวอยากให้นบีรู้ถึงเรื่องเด็กกำพร้าเขาจะมาถามนบีเรื่องอะไรก็แล้วแต่อัลลอฮ์ให้นบีรู้ทั้งหมดเลยนะครับยัสอาลูนกานินอัมฟาถามถึงเรื่องทรัพย์เฉลยมุฮัมมัดพวกเขาจะถามเจ้าถึงเรื่องทรัพย์เฉลยจะทวงถามถึงเรื่องทรัพย์เฉลยเนี่ยอัลลอฮ์ก็สอนนบีให้รู้ แต่ทำไมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงไปมีอีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์สอนให้นบีว่ากุรร็อบบิซิดนีอิลมันกุรวะกุรร็อบบิซิดนีอิลมันมุฮัมมัดพูดสิจงพูดสิว่าอะไรโอ้พระผู้อภิบาลของฉันจงเพิ่มพูนความรู้ให้กับฉันหนึ่งนะครับต้องการให้นบีนั้นเป็นผู้ที่มีความตะวาดุนอบน้อมถ่อมตนว่าสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ไม่ให้รู้เนี่ยใครก็รู้ไม่ได้ แม้กระทั่งมุฮัมมัดก็รู้ไม่ได้ นะเลยต้องให้นบีเนี่ยบอกว่าอะไรให้อัลลอฮ์ขอจากอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์นั้นเพิ่มพูนความรู้ให้กับฉัน สองนะครับ สองเพื่อเป็นแบบอย่าง นะครับ สองเพื่อเป็นแบบอย่างเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งนบีมาเนี่ยส่งให้มาเป็นแบบอย่างแล้วก็ได้การอะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะตุนแท้จริงในตัวของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นย่อมมีแบบอย่างที่ดีงาม นะครับ แล้วก็การอะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอะไร อุสวะตุนฮะซะนะตุนมีอุสวะมีแบบอย่างที่ดีงามเพราะฉะนั้นนบีอัลลอฮ์จะให้นบีขอให้ อัลลอฮ์เพิ่มความรู้ให้กับนบีใช้ให้นบีพูดนะอัลลอฮ์ใช้ว่ากุรร็อบบิซิดนีอิลมันมุฮัมมัดพูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้พูดว่าโอ้อัลลอฮ์จ๋าขอให้อัลลอฮ์เพิ่มพูนความรู้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นที่อัลลอฮ์ใช้ให้นบีขออย่างนี้เนี่ยหนึ่งให้นบีรู้ว่าสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ไม่รู้เนี่ยอัลลอฮ์ไม่ให้รู้เนี่ยนบีก็รู้ไม่ได้ที่อัลลอฮ์ขอจากอัลลอฮ์ให้เพิ่มพูนความรู้นั้นเพื่อที่จะอะไรมีการอิสติซาดะห์เพิ่มพูนความรู้อยู่ตลอดเวลานะครับเรื่องของเวลาเรื่องของกาลและสมัยเนี่ยแล้วดูที่พอเวลาอัลลอฮ์เพิ่มอิลมูให้กับนบีเนี่ยถามเรื่องเลือดประจำเดือนเนี่ยแค่เรื่องเลือดประจำเดือนอย่างเดียวเนี่ยอุลามะเข้าไปเขียนเป็นเล่มๆหนังสือนะครับถามอายะห์เดียวเนี่ยที่อัลลอฮ์เล่าไว้ในเรื่องเลือดประจำเดือนนะนบีเนี่ยไม่ได้จบ เกี่ยวกับเรื่องของสรีรวิทยาแพทย์จากมหาวิทยาลัยไหน สักมหาวิทยาลัยเดียวไม่มีประกาศนียบัตรจากอะไรสภาแพทย์ไม่มีประกาศนียบัตรจากอะไรการเรียนเรื่องของหลักการแพทย์หมอจากจบด็อกเตอร์ที่ไหนเปล่าแต่บอกพูดเรื่องเลือดประจำเดือนเนี่ยบรรดาพวกหมอทั้งหมดเนี่ยยอมรับว่านี่ที่นบีรู้เนี่ยอัลลอฮ์ให้รู้จริงๆนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่มายืนยัน อัลลอฮ์ก็เลยให้นบีเนี่ยพูด การขอในการอิสติซาดะห์ขอเพิ่มพูนความรู้อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าอะไรอันใดก็ตามที่อัลลอฮ์ไม่ให้รู้ไม่มีใครรู้เหมือนกับเรื่องของคีเดสกับเรื่องของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม นะครับอัลลอฮ์ต้องการให้นบีนั้นเป็นคนที่ตะวาดุเป็นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนก็เลยต้องสอนต้นนี้สองเป็นแบบอย่างให้กับบรรดาอุมมะห์ประสบนิกรของนบีว่าเราเนี่ยขนาดนบีเนี่ยอัลลอฮ์ยังสอนอย่างนั้นเนี่ยสอนให้ขอให้เพิ่มความรู้แล้วเราเนี่ยเป็นอุมมะห์ของนบีเนี่ยนะครับเป็นประสบนิกรของนบีว่าเราเนี่ยตามซุนนะห์ตามซุนนะห์แต่พอเวลาพูดซุนนะห์เราพูดเหมือนกับที่นบีพูดหรือเปล่า นะครับที่นบีพูดเนี่ยพูดเหมือนกันหรือเปล่าในเรื่องของความรู้อัลลอฮ์พูดยังไงนะให้มีความนอบน้อมให้มีความถ่อมตนให้เรารู้ไว้ว่าขนาดนบีเนี่ยอัลลอฮ์ยังสอนให้ขอเพิ่มพูนความรู้จากอัลลอฮ์เลยแล้วพวกเราอะ ไอ้ที่เราพูดที่เราสอนเนี่ยเราไปเอามาจากไหน นะครับ เราได้มาด้วยกับตัวของเราเองหรือเปล่าไอ้เราก็ไปเอาขี้ปากของคนอื่นนั่นแหละของบรรดาชุยุกันและของบรรดานักวิชาการที่เขาเรียบเรียงไว้อ่านแล้วก็มาบอกกับพี่น้องนะครับเพราะนั้นทำไมอะที่อัลลอฮ์บอกนบีให้บอกว่าให้เราขอให้เพิ่มพูนเนี่ยเราก็ต้องหาต้องศึกษาต้องเรียนรู้ต่อไปอย่าคิดว่าสิ่งที่เรารู้มาเนี่ยเรารู้ครอบโลกแล้วนะครับถ้าหากว่าบางครั้งเนี่ยเรายังอยู่ในกะลาอยู่เนี่ยเราอย่าคิดว่าเรารู้รอบโลกนะครับ ให้เราเข้าใจว่านี่คือบทเรียนที่อัลลอฮ์สอนคีเดสให้คีเดสมาบอกกับนบีมูซานบีมูซาก็จะได้อะไรรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็ปรับตัวปรับทัศนคติสมัยว่าที่รู้มาเนี่ยรู้เฉพาะเรื่องที่อยู่ข้างหน้าปัจจุบันเนี่ยนะเรื่องอนาคตถ้าอัลลอฮ์ไม่บอกนะรู้ไหมล่ะไม่รู้แต่อัลลอฮ์ไปบอกคีเดสเอาไว้นะ ใช่ไหมครับเพราะนั้นนี่ไงคือสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องของอิลมูเป็นเรื่องของวิชาการเป็นเรื่องของความรู้ว่านบีเราพอมาในยุคของนบีเราเนี่ยอัลลอฮ์ก็เลยสอนนบีมูฮัมมัดว่าให้ขอให้เพิ่มพูนความรู้อยู่ตลอดเวลาและเราเนี่ยเป็นลูกอะไรเป็นอุมมะห์เป็นประสบนิกรเป็นประชาชาติของนบีเนี่ยเราจะนอบน้อมถ่อมตนไหม นะครับเราอย่าโอหังเราอย่าพึงเวลาได้รู้อะไรบางทีเนี่ยนะเรียนเรื่องนึงเนี่ยรู้เรื่องนึงก็พึงไปแล้วนะครับเดินเดินเหมือนกับเขาเรียก คนรักแร้เป็นฝีแขนเนี่ยกลางแล้วนะครับ เราความรู้เนี่ยเข้าไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ยิ่งต้องทำให้คนเนี่ยนอบน้อมถ่อมตน นะครับ และส่วนเรื่องดารอยะห์เนี่ยอัลลอฮ์ยกเอง นะครับพี่น้องเห็นแล้วในสังคมที่เกิดขึ้นน่ะถ้าคิดว่าจะยกกันเองได้เนี่ยอัลลอฮ์เอาลงพี่น้องเห็นไหม นะครับผมพูดกับพี่น้องเป็นประจำนะครับว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในเรื่องของอิลมูเรื่องความรู้เราไม่ต้องมานั่งยกกันหรอกนะเพราะว่าอัลลอฮ์บอกว่ายัรฟะอิลลาฮุลลซีนาอามานูมิงกุมวัลลซีนาอูตุลอิลมะดารจาติน อัลลอฮ์เท่านั้นที่พระองค์จะทรงยกระดับชั้นของผู้ที่อีมานระดับชั้นของผู้ที่อะไรอูตุลอิลมะผู้ที่ศึกษาหาความรู้นั้นดารญาตไหลดารญาตเพราะถ้าเรื่องนี้อัลลอฮ์บอกว่าเราจะยกนะเราไม่ต้องยกแล้วถ้าเรายกกันเองล่ะแป๊บเดียวพี่น้องดูในสังคมได้นะครับของพันนี้เวลาจะขึ้นนะถ้าอัลลอฮ์จะให้ขึ้นนะไม่ต้องมีใครส่งแล้วถ้าอัลลอฮ์จะเอาลงก็ไม่ต้องมีใครเสือกนะครับไม่ต้องมีใครไปเสือกลงนะเดี๋ยวมันลงเอง นะอันนี้ให้พี่น้องจำไว้เป็นบทเรียนเลยเมื่อเข้ามาในเรื่องของอิลมูแล้วถ้าเราจะเอาวิชาความรู้เอาวิชาการไปค้ำคอเราว่าเราต้องอาเลมเราต้องรู้กว่าใครเราต้องดีกว่าใครเพราะว่าเรารู้กว่าใครเนี่ยไม่นานเดี๋ยวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เห็นพี่น้องคอยดูได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ที่เราได้ฟังจากท่านผู้รู้ครูผู้สอนก่อนๆเนี่ยบอกอ๋อไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ต้องนะถ้าอัลลอฮ์จะให้ขึ้นไม่ต้องมีใครส่งและถ้าอัลลอฮ์จะให้ลงก็ไม่ต้องมีใครเสือกไม่ต้องมีใครไปกดลงไม่ต้องมีใครไปเหยียบหัวลงหรอกนะถ้าอัลลอฮ์จะเอาลงแล้วก็เดี๋ยวอัลลอฮ์ลงเอง พี่น้องลองนึกนะลองนึกดูว่าเหตุการณ์ในสังคมเนี่ยมันมีหรือเปล่าด้วยเหตุนี้นะครับที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เพราะว่าอะไรเรื่องราวของเราเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไงอยู่ตรงเรื่องของว่าเรื่องของวิชาความรู้นบีเราเนี่ยอัลลอฮ์ยังสอนให้นอบน้อมถ่อมตนให้ขอดุอาให้มีความรู้ขอให้อัลลอฮ์เพิ่มความรู้ให้งั้นเราอย่าเอาความรู้ที่อัลลอฮ์ให้เนี่ยไปเป็นสิ่งที่อะไรผลักดันเชิดชูคอตัวเองโดยลืมไปว่ามันเป็นอามานะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงให้กับพวกเราและเราต้องปฏิบัติอามานะห์นี้ให้ได้ดีให้ได้อย่างถูกต้อง นะครับ ถ้าเราคิดเองยกกันเองแล้วก็พี่น้องก็ต้องนึกด้วยนะว่าถ้ามนุษย์ยกกันเองเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวมันก็เมื่อยแล้วเดี๋ยวมันก็เอาลงถ้ามนุษย์ยกกันเองเนี่ยนะครับแต่ถ้าอัลลอฮ์ยกเนี่ยนะใครเอาลงก็ลงไม่ได้ นะครับถ้าอัลลอฮ์ยกเพราะนั้นขอให้เราตรงกับวิชาการ ตรงกับอิลมูมีอามานะห์กับอิลมูแล้วก็นอบน้อมกับวิชาการที่อัลลอฮ์ให้กับเราถามว่าทำไมล่ะก็นี่ไงอัลลอฮ์ใช้ให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอให้อัลลอฮ์เพิ่มหน่อยทั้งๆที่วะฮีเนี่ยได้ตลอดอัลลอฮ์อยากให้นบีรู้เรื่องอะไรอ่ะอัลลอฮ์ให้วะฮีมาอยากให้รู้เรื่องอะไรวะฮีมาที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องเนี่ยเรื่องอะไรที่มนุษย์ไม่รู้ที่แพทย์ไม่รู้เพิ่งมารู้กันเนี่ยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยหาฮิกมะห์ได้มาหมดรู้หมดอัลลอฮ์ให้รู้แต่ว่าทำไมอัลลอฮ์ถึงต้องสอนนบีว่าให้พูดว่าขอให้อัลลอฮ์เพิ่มวิชาความรู้ด้วย ทำไมอ่ะเพื่อที่สอนความนอบน้อมสอนมารยาทให้แล้วพวกเรา อันแบบนี้พวกเรารู้อย่างนี้เราเป็นเรียกเป็นอุมมะห์ของนบีเราก็ต้องนอบน้อมเราก็ต้องถ่อมตนนะครับอย่าเผยอแล้วก็อย่าพยองแล้วก็อย่าทะนงตนอย่าเอาอินมูอย่าเอาความรู้ที่อัลลอฮ์ให้เนี่ยไปทะนงตนไปผลักดันตัวเองจนกระทั่งมองไม่เห็นหัวคนอื่นเขาไปกดคนอื่นเขาแล้วเดี๋ยวอัลลอฮ์จะกดเรานะเพราะอะไรอ่ะเพราะอายะนี้เป็นเงื่อนไขที่อัลลอฮ์บอกว่ายัรฟะอิลลาฮุลลซีนาอามานูมิงกุมอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ยกนะผู้ที่อีมานอัลลอฮ์จะยกวัลลซีนาอูตุลอิลมาแล้วก็ยกใครยกผู้ที่ศึกษาหาความรู้นั้นดารจาต หลายดารจาต หลายดารจาตพี่น้องครับนี่ตรงนี้นะจึงได้เป็นอะไรเป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้แล้วเราได้รับ ข้อคิดนะครับที่นบีเราเนี่ยเป็นผู้ที่นอบน้อมเป็นผู้ที่ถ่อมตนและอัลลอฮ์ก็ยกเห็นไหมว่าอัลลอฮ์ยกนบีเราเนี่ยยกขนาดไหน ตายไปแล้วเนี่ยนะครับ คาใดก็ตามที่ยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า เราต้องยืนยันว่ามูฮัมมัดเป็นรอซูลเห็นหรือยังใครเอาลงได้ มูฮัมมัดตอนอยู่ที่มักกะฮ์นะคนเอาลงคนกดหัวทั้งนั้นใช่ไหมมันมาทำให้ศาสนาของเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงเอาศาสนาของปู่ย่าตายายทิ้งแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยจะเอาศาสนาใหม่มาใครก็จะฆ่ามูฮัมมัด คนบอกเลยบางคนเนี่ยมุชริกีนเนี่ยบอกเลยว่าเมืองที่เกียรติที่สุดคือเมืองที่ไอ้มูฮัมมัดคนนี้มันเกิด ศาสนาที่เกียรติที่สุดคือศาสนาที่มูฮัมมัดคนนี้เอามา และใบหน้าที่เกียรติที่สุดคือใบหน้าของมูฮัมมัดเจอจะฆ่าเจอจะฟันและที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปลี่ยนยังไงบ้าง เปลี่ยนในทุกคนที่เกลียดมูฮัมมัดนะเป็นยังไงรักมูฮัมมัด จนกระทั่งบางคนเนี่ยบอกเลยว่าใครที่จะมาเข้า อะไรมาถึงตัวมูฮัมมัดนั้นจะต้องอะไรจะต้องผ่านชีวิตของฉันไปก่อน พี่น้องเห็นไหม จากคนที่พูดนะว่าหน้าที่เกลียดที่สุดคือหน้าของมูฮัมมัดเพราะมันเป็นคนที่เอามาให้แตกแยกให้พี่น้องเราต้องแตกแยกหมดระสำระสายหมดเลยเกลียดที่สุดเลย ในที่สุดคนพวกนี้กลับมาบอกว่าอะไรแผ่นดินที่ฉันรักที่สุดคือมักกะ ศาสนาที่ฉันพอใจฉันมอบหมายให้เลยคือศาสนาอิสลามยอมรับยอมจำนนที่สุดคืออิสลามและใบหน้าที่ฉันรักมากที่สุดคือใบหน้าของคนที่ชื่อมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อไปนี้ใครก็ตามที่จะเข้ามาทำร้ายมูฮัมมัดต้องผ่านชีวิตฉันไปก่อนนี่ออกจากปากของคนที่มันเกลียดมูฮัมมัด เห็นไหมครับออกจากปากของคนที่จะสังหารมูฮัมมัดเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกย่องเนี่ยพี่น้องลองดูกันแล้วแล้วเราเนี่ยบอกเราเป็นอุมมะห์ของนบีเนี่ยเราไม่ต้องอะไรทำให้เดินให้ตรงกันแล้วกันอย่าหลงทางทำให้เหมือนกับที่นบีทำสอนให้เหมือนกับที่นบีสอนบอกให้เหมือนกับที่นบีบอกไม่ต้องกลัวนะครับอัลลอฮ์ยกนบีนะยกยังไงเห็นนะยกเอาไว้ในอาซาน ทุกๆครั้งที่อัลลอฮ์ประกาศว่าให้ประกาศว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราจะต้องประกาศว่าไงอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์เวลาตะชาฮุดอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดูฮูวะรอซูลุฮ์เราจะไม่กล่าวนามของอัลลอฮ์เลยนอกเสียจากว่าเราจะต้องกล่าวนามของนบีนั้นตามไปด้วยนี่คือผู้ที่อัลลอฮ์รักนั้นเราทำได้ไหมนะครับเราอย่าเอาอิลมูของเราเนี่ยไปอะไรเป็นสิ่งหนึ่งที่ไปรองคอไปเชิดชูคอไปรองอะไรให้เราเนี่ยสูงส่งขึ้นมาในสังคมโดยที่เราคิดจะเกะกะระรานคนอื่นเขานะครับอันนี้ฝากกับพี่น้องเอาไว้เพราะเราพูดถึงอิลมูอยู่นะเรื่องของนบีมูซาเรื่องของ ที่อัลลอฮฺตะอาลาสอนนบีมูซาปรับทัศนคตินบีมูซาโดยให้คีเดตเนี่ยมาสอนฝากกับพี่น้องเอาไว้นะครับขอให้พี่น้องได้เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปเป็นบทเรียนแล้วก็ดำเนินในการใช้ชีวิตของเราต่อไปวันนี้รายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานคงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม